เตือนภัยใครที่ใช้เครื่องซักผ้าอยู่สยองมาก สิ่งสกปรกปฏิกูลเยอะมากๆ ต้องระวังกันด้วยนะครับ
ใครที่ไม่เคยล้างเครื่องซักผ้าเลยต้องดูคลิปนี้เครื่องซักผ้าผมใช้มาหนึ่งปีเต็มยังไม่เคยล้างเลยสักครั้งผมเลยได้ซื้อหัวเชื้อล้างเครื่องซักผ้ามาใช้ตอนนี้มีโปรโมชั่นซื้อสามแถมสามด้วยนะครับใครที่ใช้เครื่องซักผ้าเจ็ดกิโลขึ้นไปให้ใช้สามซองใครที่ใช้เครื่องซักผ้าต่ำกว่าเจ็ดกิโลลงมาให้ใช้แค่สองซองครับเมื่อตักเทลงไปแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยครับขาวเป็นเม็ดแบบนี้สวยงามเหมือนกับผงซักฟอกเลยก็กดตัวเครื่องแล้วก็เลือกในโหมดของตัวล้างถังซักได้เลยครับ
ครับ ใช้ สี
เปิดสวิตช์สตาร์ทเครื่องการทำงาน ฝาเครื่องยังมีฝุ่นเกาะเต็มเลยไม่ได้ล้างจริงๆ น้ำไหลลงแล้วเป็นฟองเหมือนผงซักฟอกเลยครับ กลิ่นของเขาตีขึ้นมาคือรู้สึกหอมมากๆเลยนะครับ เมื่อเต็มแล้วฟองก็จะเต็มเครื่องแบบนี้เลยครับ เหลืออีกประมาณ สี่สิบ นาที คือผมว่าจะตักฟองออกมาให้พี่ๆได้ดูว่าด้านในมันเป็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียนน่าสยดสยองขนาดไหน แต่ว่าฟองมันบังมันไม่ชัด เอาอย่างนี้แล้วกันผมก็เลยเปิดรันเครื่องให้เครื่องทำงานและน้ำก็ไหลออกมาแบบนี้ ทุกคนดูว่าเครื่องที่ไม่ได้ล้างมาหนึ่งปีเป็นยังไง โอ้โห โคตรน่าสะอิดสะเอียน ซักผ้าลูกซักผ้าเราซักผ้าเมียซักผ้าคุณพ่อซักผ้าคุณแม่ ทุกวันทุกวันต้องโดนแบบนี้เหรอ เห็นแล้วรับไม่ได้จริงๆครับ เมื่อน้ำหมดถังแล้วดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับทุกคน คือมันมีสิ่งน่าสะอิดสะเอียนเยอะเต็มไปหมดเครื่องเลย และมันยังไม่จบนะครับ
และ
มันยังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนคือการล้างน้ำเปล่าของตัวเครื่อง พี่ๆลองมาดูว่ามันจะน่าสะอิดสะเอียนน่าสยดสยองขนาดไหน และแล้วสิ่งที่ผมอยากให้พี่ๆได้เห็นก็มาถึงแล้วครับ
และ
นี่คือสิ่งปฏิกูลที่เราใช้งานมาตลอดหนึ่งปีเต็มที่มันเกาะอยู่ที่ตัวเครื่องของเราจากนี้ผมจะล้างเครื่องทุกๆหนึ่งเดือนเลยครับ
ต่อ
เพราะว่าผมมีลูกน้อยด้วย ผมต้องให้ความสำคัญกับความสะอาดมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากางเกงหรือสิ่งต่างๆ แล้วเครื่องของพี่ๆล่ะ เคยใช้เคยล้างกันสักทีไหมเม้นบอกผมด้วยนะครับ